สบายดีทุกคนตอนนี้คือบรรยากาศตลาดเซาหน่อยอยู่จุดจักรเมืองวังเวียงครับแคนเวียงจันทร์นี่หน่อยอันนี้มีมีขายอาหารแบบบ้านๆเนาะอันนี้สุกมากมีเนาะดัดแซบเลยเนี่ยสุกมากมีลาบเผาเนาะอันนี้มปนอย่างสุกยอดใบม่วงเนาะใบม่วงอ่อนซอบกินยาด้วยอาหารแบบนี้นะนี่นะเป็นอาหารแบบบ้านๆเนาะ สาวเมืองวังเวียงนี่ก็าจจะแซ่บเดยทนะั้งประเทศใหม่ๆเลยนี่เด้อเห็ดเยอะเลยนะห้านะก็จะมีพืชพักเนาะมีไร้เลยนี่เป็ดผักเนาะสดๆใหม่ๆเลยเนี่ยเ่ยส่วนตลาดสดนี่เนะาะมีโซงโซงแล้วนี่นะเนาะเพิ่นปิดลงไปเนาะอยู่จุดนี้เนาะ สวสัตอนนี้พนกักงากกับมาเปิดขื่นใหม่นะกนี่นะกาจายู่จุดใจกลางเมืองบังเวียงนี่เลยเนาะพืชพักตามระดูก,กาเนะนอกจากนั้นก็จะมีเครื่องข้องปลาข้องดงนะ ลามลามต้มเข็มแล้วมีโมกมีอะไรนะอันนี้โมกโมกไข่เน่อยโอ้มีโมกไขน่นี่โอ้อกแข่เอาสังขาย,ยาด้วยกันมีแล้วนี่นะขอบคุณ ห้อยนะอันนี้ไข่ห้อยอนนมีห้อยมีป่าอาหารบ้านหนาเนอะผักกูดอันนี้ผักกูดงน,น,นะผักตามฤดูก,กาลมีมักอือนนะ้อออ์เนอะมีไรเลยนะ มากมายม้าลำใหญ่นะโออย่างนี้ก็มีก็มีเนะาะกกม้าลำใหญ่เนาะมากไงตามฤดูก,กาลมนะีอย่างนี้มีมากเล่นไหมมากขือม้าลำอันนี้อันนี้มัมนปูเป็นป่าเนาะ ปูปลาธรรมชาติ์อะไรนะปลาสอรนะเนี่ปลาน้อยนะปลาน้ำซองนะมีปลาลาดปลาคดปลาคอนี่ปลาดุกเลยนะปลาคอนี่ยนะมีนกนกปลาเนาะจะเป็นนกปลานกธรรมชาตินี่ยเจนะสอร์นะเนี่ย ปลาธรรมศาสตรอยู่นี่เนาะไลยเนาะมีเอียนได้เนาะมีปลามีเอียนอันนี้เอียนนี่นะอันนี้ปลาเน็ทเนาะนี่น่าจะเป็นปลาเนิทน้องนีกาตอนเศร้าๆนะมันจะคึกค้นแบบนี้นะอือนี่ตอนเช้าจะมีจวนน้อยนะบินทาบาได้เนะ ก็จะบินทับ,บ้าอยู่จุดใจกลางตัวเมืองนี่แนละ้วมีข่ายยังเน่ตอนนี้เนานะมนะีมากไม้มากมาก,มากแข้งนะอันนี้ป่านะนี่นี่เป็นว่ามากัมากแข้งนะเป็นไซออลามนะเป็นลวกตู้แจวนะแสบเลยอันนี้ป่าเตานนะี้ป่าป่าซ้อนนะป่าป่าลาดเนาะ ตลาดป่าแม่น้ำซองนี่แหละเนาะนีะ่นันก็กลับมาคึกคืนอีกแล้วนะตลาดนี่นะหลังจากที่ว่าพ่นมีการย้ายเนหร่าปิดลงไปเนะอยู่จุดนี้ไห้ไห้ค่าย,าย,ายนะสะบายตอนนี้พ่น กลับมาเปิดบายแล้วก็สะดวกสบายเนาะสำหรับาสบาวบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวที่อยากมาสมเนาะพี่ที่สิตสาวบ้บานเนาะปือว่า,าห่านกันกินนะก็มีลากไายเลยนี่นะอันนี้ออลามนะเนี่ยออล่ามนะสุดผัดออล่ามนะแต่แซ่บเลยเป็นไก่โอ้เนี่นยมันยัง หมักเล่นไม้แล้วนี่ขคคค้มๆเนยนะแต่แซ่บเลยมันจะมีข้าวต้มเนาะมีข้าวต้มมีข้าวหน่อแซ่บเลยเนาะข้นอออนอเนา่ะใช่เนาะอ่นอนก็อาอนอบางท้องทิ้นปัสสาวะหยาดหนังนะ อ๋อนอสไซยาหหนานแทบแทบเลยช่งนี้อากาศดีเนาะอยู่ที่เมืองวังเวียงเนี่ยนะตอนเช้าตอนเช้า,ตอ,ชาตอนแรงอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะกก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนาะโดยเฉพาะอ,อยู่ทางเหนือเนี่ยอ,นะอากาศจะเริ่มเย็นแล้วนะทางเหนือ แต่ว่าโบนี่จ่ายว่าถางไตเนาะถางไตนี่อากาศจะเป็นอไนะไรเนาะอย่างฮรอ,อยูบอลยว่ายัางไนะด,นะด,ดนะง้นนะนี่นี่คือผัดเนาะผัดสุปอันนี้ผักสุปเนาะจะมีรวมกันเอาละลายยางเนาะไปสุปจะมีไข่พืชผักซีนป่าห่นนานละลายยางนะ ผักสดสดใหม่ๆเนี่ยก็จะเปิดแต่เช้าตลาดเนี่ยประมาณห้าหกโมงประมาณนี้ลายใหญ่นลยนะเนี่ยนะ มีตอมีมากปีมากเยอะนะโอ้นี่ป่าเนาะป่าธรรมศาสตร์จะมีไข่ไล่ๆอย่างนะ แบบบานบานนะมีนอนอไม้ก็มีเนาะนอไม้นี่เกือบมีเกือบทุกฤดูดกาลเลยเนาะนอไม้เอ่นะโอ้นี่เป็นอยังตัวดวงนะั่นนะมีดวงนะเลี้ยงก็บ,บ่ไดนนะ้น่ะแบบดวงเงี้ยดวงดวง,ดวงขาวดวงมะข่าวเนาะออ๋กินดิบก็ได้ปะ เห่นเห็นกินดิบอยู่นะเรียกว่าเป็ปจืดเ,เนาะเห็นเป็จืดเออน่ะทานแบบบันนานมีแบบลายเนาะเออะบรรยากาศตอนเศร้านะี่เนาะยอดเลยจะมีผู้คนมามาจะจมดวลไายเลยเนาะอยู่นี่จะมีค่ายอันนี้เข้าห่างแล้วนี่ นี่ข้าวห่างแต่แซบแล้วเนี่ยต้องใส่ต๋งอะไรเอามาใส่ต๋งหางสดสดใหม่ๆเลยมันแซบขนาดแซบเลยเนาะสุดยอดเลยนะซอสกินยากเลยอันนี้มันย่างเนาะเพื่อนว่าก๋อยบ่เนาะโอ้นี่เพื่อนว่ากกอยอันนี่มาเยยังไม่เคยกินนะแต่ว่ากะลองลองซื้อสัมผันเลยนะเซลไปเสียมเบิ่องหน่าแซบบ่า ก็ยอันนี้เข้าห่างเลยนะข้าห่างแล้วข้าห้เข้าไม้เนาะช่วงนี้มันก็เก็บเกี่ยวเข้าใไม่แล้วนะนี่ดัดแ่บเลยพหอนไม,ม้เลยนะอหอมๆเลยนะข้าไมเข้าหหางนี่นะการตลาดเซานี่นะคลืนๆล,นะลยนะก็จะมี นักท่องเที่ยวเลยว่าสาวบ้านนะมันก็พากันมาเลาะสมเลาะซื้อห้างกันกินตอนเศร้าๆนะบรรยากาศสุดยอดเลยนะตอนน้าง็็จะมีผู้ผ้าปลาไม้นะกะยางลงไปพุ่ก็จะมีแม่น้ำซองนะแม่น้ำซองในไร่พานเมืองบางเวียงเนี่นะนยน,นะนี่ไข่านมีปปิงแลนี่ นะมีหมกนะมีหมกมีปิงอันนี้ปิงนะปิงสมมูทปิงป่าเยอะเลยนะแล้วตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะตลาดเซาเนาะจะเป็นตลาดสดเราจะเปิดโซ่ข่าวที่รอบประมาณห้าหมกห้าประมาณเก้าหมกสิบหมกประมาณนี้เนาะอยู่ที่ใจกลางเมือง,ว,งวังเวียง าหากทานได้เนาะได้ไปได้มาเนาะก็สามารถตื่นจต่เศร้าเนาะมารอสมเนาะมาเบ่งวีที่ชีวิตสาวบ้านาห้ารกันกินอยู่ที่ตลาดนี้ได้เนาะ